สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม KwebS ครับ อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened อ่าวันนี้เราก็อยู่กับการสอบวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดระดับที่ยากที่สุด หรือก็คือระดับ A plus นะ A บวกนั่นแหละครับ หลังจากที่เราเคยทำคลิปการสอบทั้ง สาม แบบเนี่ยในระดับ B ไปนะ แล้วเราก็ข้าม A ไปเลยครับ เพราะว่าตอนที่ผมสอบระดับ A เนี่ย ผมกดเล่นๆไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดว่าจะผ่านเนาะก็แบบกดเล่นลองกดนู่นนี่นั่นไม่ได้อัดคลิปครับ แล้วพอมันผ่านมาเนี่ยก็เลยไม่ได้มีคลิป หรือไม่ได้ไปทำซ้ำให้ทุกคนมาดูนะ แต่ว่าการสอบระดับ A plus เนี่ย ถ้าสมมุติว่า เอ่อทุกคนเอาไปทำตามในระดับ A เนี่ยก็คงจะผ่านอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลย skip ข้ามมาทำอันนี้เลยครับ ซึ่งการสอบวิชาการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดเนี่ย ก็จะสอบกับไอ้ตู้นี้ครับ ตู้ที่มี boggart อยู่ข้างในนะ ซึ่งไอ้เจ้า boggart เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นความกลัวที่สุดในชีวิตของเราเนาะ แล้วก็จะมีบอสทั้งหมด สาม ตัวครับ เพราะว่าตอนเราเข้าไปสอบเนี่ยจะมีแดเนียลกับไอวี่ตัวละครในเกมเนี่ยเข้าไปสอบกับเราด้วยเนาะ ซึ่งดีมากๆ เพราะว่าไปช่วยเราแทงครับ ไม่งั้นเราตายไปแล้วนะ ตายก่อนที่จะได้ combo skill อะไรต่างๆเนาะ ก็ให้เขาแทงไปแล้วเราก็ไล่ skill ครับ พอเขาตายเราก็ชุบขึ้นมาก่อนที่บอสจะมาตีเราเนาะ ให้เขาแทงเรื่อยๆครับ ไล่ skill ตอนรอ mana ก็ชุบเนาะ ซึ่งเจ้าบอสสามตัวเนี่ยก็ไม่ได้สุ่มไม่ได้ random นะ ก็จะเรียงมาเลยครับ ตัวแรกคือบาซิลิสงูยักษ์ครับ ตัวที่สอง อาโคแมนทูราแมงมุมยักษ์ ตัวที่สามคือ werewolf ครับ ก็คือหมาป่ายักษ์ อ่า เรียกง่ายๆประมาณนั้นนะ สามตัวนี้ก็เรียงระดับกันมาเลย สิ่งที่เราต้องทำก็คือมีเป้าหมายเดียวครับ ทำ damage ให้ได้เร็วที่สุดแรงที่สุดก่อนที่เราจะตายนะ เพราะว่า damage บอสเนี่ยค่อนข้างแรงมากๆ พอมีบอสสามตัวเนี่ยเราโดนตอดเลือดไปเรื่อยๆใช่ไหม ยังไงเราก็ตายก่อนครับ เอาฮิวไปก็ไม่ช่วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือทำยังไงก็ได้ให้ damage เราเนี่ยแรงที่สุดเร็วที่สุดก่อนที่เราจะตายครับ เพื่อชนะมาให้ได้ก่อนเนาะ จริงๆแล้วตัว spellbook เนี่ย ที่เขาแนะนำนะเลเวลจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ครับ แต่ว่าตัวหนังสือผมอยู่ที่ ห้าสิบสาม ซึ่งทุกคนก็น่าจะพอจะสามารถขึ้นมาเลเวลประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง อะไรเงี้ยกันได้เนาะ ถ้าสมมติว่าเล่นกันมาได้เรื่อยๆครับ หรือจริงๆแล้วต่อให้เอ่อ spellbook ไม่ถึงผมเนี่ยก็อาจจะลองไปเล่นกันดูก็ได้นะ อาจจะใช้เซตเดียวกับผมไปเล่นเนี่ย อาจจะเลือดน้อยกว่านิดนึง แต่ว่าอาจจะมีโอกาสชนะได้เหมือนกันครับ ถ้าเล่นดีๆเนาะ อ่าเลือดผมอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เนาะ ก็ลองดูกันครับว่าเลือดต่างจากผมเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า เอ่อการสอบนี้เนี่ยเลือดสำคัญเหมือนกัน เพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกนะ ก็คือถ้าเราไม่ตายก่อนเราได้ skill ไปเรื่อยๆเนี่ย ให้บอสตายก่อน skill แรงๆไปเรื่อยๆเนี่ย เราอาจจะมีสิทธิ์ชนะครับ อย่างผมเนี่ยก็เล่นหลายรอบนะ ไม่ได้เล่นรอบเดียวครับ เล่นไปเรื่อยๆ เล่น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  ก็ประมาณเกือบสิบรอบเลย กว่าจะผ่านมาได้เนาะ ก็ใช้เซตนี้ครับ ซึ่งตอนแรกผมก็เคยใช้เบลติกเพื่อจะลองใช้ Death Eater หรือผู้เสพความตายเนี่ยมาช่วยฉีดบอสเนาะ เพราะว่าทุกคนรู้กันดีว่าคูซิโอเนี่ยมันแรงที่สุดนะ แล้วก็โดนแบนในด่านการสอบบอสนี้ครับ แต่ว่ามันเก็บ stack ไม่ทันนะ อ่า ผมก็เลยไปลองใช้เฮอร์ไมโอนี่ครับ ซึ่งสแปมเวทได้ดีกว่าได้เร็วกว่าเนาะ แล้วก็ความสามารถของ Echo เนี่ย เมื่อเราใช้การ์ดทุกๆสามใบจะลดค่าร่ายที่สูงที่สุดหนึ่งใบลงครึ่งหนึ่งเนาะ อย่างเจ้า Weasley Wi-Fi Whiz-Bang เนี่ย หรือผมจะเรียกสั้นๆว่า Whiz-Bang เนาะ Whiz-Bang ก็จะเหลือค่าร่ายอยู่ที่ประมาณสี่ครับ ก็คือจากเจ็ดลดลงมา สามจุดห้า ใช่ไหม ครึ่งหนึ่งเหลือ สามจุดห้า ปัดขึ้นเป็นสี่ครับ ซึ่งพอเป็นสี่เนี่ย มันก็ถือว่าใช้ mana น้อยลงเยอะมากๆนะ แล้วเราก็สแปมการ์ดอื่นๆที่ damage สูงๆครับ การ์ดพวกนี้จริงๆ damage ก็ถือว่าสูงนะ รวมถึงกับใช้กับนี่ครับ Prior Incantato นะ ก็คือการ์ดก๊อปครับ เราเอามาก๊อป Whiz-Bang นะ อ่า ซึ่งพอก๊อป Whiz-Bang เนี่ย ค่าร่ายจะเพิ่มขึ้นหนึ่งเป็นแปดใช่ไหม แต่ถ้าเราเรียงการลำดับการ์ดใช้การ์ดดีๆเนี่ย combo คู่กับ Echo Hermione ถ้าเราสังเกต เอ่อ stack Hermione ดีๆเนาะ เราจะใช้ Whiz-Bang สี่ mana ได้สองใบติดกันครับ อ่า เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปดูในเกมเอานะ อันนี้ก็จะเป็น combo หลักที่ผมใช้นะ ก็คือ Whiz-Bang สี่ mana สองใบครับ ดีมากๆเลยทำ damage ได้แรงมากๆ แล้วก็ใบที่รองลงมาที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ Aquamenti ครับ Aquamenti ก็เป็นการ์ดที่ทำ damage บอสได้แรงมากๆอยู่แล้วเนาะ ถ้าสมมติว่าใครเคยลงป่าม่วงป่าแดงอะไรเงี้ย ใน patch ก่อนๆเนาะที่ Aquamenti เนี่ยมันมีการ buff ในป่าในป่าด้วยอ่ะยิงรัวๆอะไรเงี้ย โอ้โห อันนั้นผมรู้สึกว่าสนุกมากครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะ ใบอื่นๆก็จะเป็นการ์ดค่าร่ายน้อยๆครับ แต่ว่าพอมีพอจะมี damage เนาะ อย่างอพโนครับ อพโนเรียกมาหกตัว ตัวละสามสิบก็ร้อย ร้อยหกสิบนะ เอ้ย ร้อยแปดสิบ อันนี้ก็หกสิบแปดครับ เอามา combo อพโนเนาะ ใช้เพื่อลดค่าร่าย Whiz-Bang ด้วยครับ เอปิเรียมัส ร้อยเก้าสิบสาม วีบิเอ่อ บีวิช สโนบอลเนาะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับ เราจะให้เดเนียลกับไอวี่เป็นตัวแทงเนาะ ส่วนตัวเราเนี่ยจะถอยมาไกลๆเลยครับ เพื่อให้ damage Snowball เนี่ยแรงๆไปเลยนะ อ่า แล้วก็ไม่ให้โดน damage ด้วยครับ แล้วก็ใบสุดท้ายคือ Accio นะ ซึ่งจริงๆแล้วการ์ดพวกเนี้ย ไอ้พวกค่าร่ายน้อยๆเนี่ยที่ไม่ใช่ Aquamenti กับไอ้ Whiz-Bang เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นใบไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบนะ แต่ว่าให้เน้นเป็น spell เนาะ เพราะว่าเราเล่นเป็นเฮอร์ไมโอนี่ครับ แล้วก็อาจจะดูที่เลเวลการ์ดนะ ซึ่งเลเวลการ์ดผมเนี่ยอยู่ที่เลเวลประมาณ แปดเก้า เนาะ ถ้าทุกคนดู มีแค่ใบเดียวที่ได้บวกครับ ถ้ามีใครมี Echo Hermione ที่บวกการ์ดเหล่านี้ เลเวลเยอะๆเนี่ยก็จะยิ่งดีกว่าผมไปอีกนะ อ่า อย่าง Hermione ผมเนี่ยไปบวกการ์ดใบอื่นครับเนี่ย อย่าง In Incarcerous อะไรเงี้ย แต่ Incarcerous เนี่ยมันไม่ได้เป็นการ์ด damage ครับ มันเป็นการ์ด ซี ซี เนาะ เป็นการ์ดผูก เป็นการ์ดมัดครับ อ่า อย่าง Incendio ก็ใช้ได้ Acromantula Venom ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าไอ้สองใบเนี้ยจริงๆเนี่ย อย่าง Incendio มันแค่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าๆนะ มันทำ damage หมู่ได้ดีครับ แต่ว่าถ้าเป็น damage บอสตัวเดียวเนี่ย Aquamenti แรงกว่าครับ Accio แรงกว่านะ อ่า ก็ลองเลือกเลือกใช้กันดูได้นะ แต่ว่า เท่าที่ผมเล่นเนี่ย ประมาณนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีเลย เพราะว่า มันถือว่า damage แรงมากๆแล้วนะ เท่าที่ผมเทียบดูกับการ์ดแต่ละใบนะ ส่วน Companion จริงๆ Companion เนี่ยไม่ค่อยมีผลเลยครับ มีผลแค่ใบเดียวคือ Hermione Granger เนาะ เพราะว่าจะทำให้เราสามารถได้ Whiz Bang ได้สองใบพร้อมกัน ใช่ไหม ก็คือเราไล่ใบหนึ่งแล้วก็ Hermione ไล่อีกใบหนึ่งครับ ส่วนอีกสองตัวเนี่ยผมเอามาเพื่อ แค่แบบ ทำ damage ตอนปล่อยออกไปเฉยๆเนาะ ถ้าเทียบกันแล้วตัวอื่นมันไม่มีตัวทำ damage แล้วครับ อาจจะมีโรบินอ่าทำ damage นิดนึง แต่ผมมองว่าไอ้สองตัวนี้แรงกว่านะ ก็เลยเอาไปแค่นั้นแหละครับ อาจจะมีใครเอารอนไปอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันทำ damage แค่แค่ตอนปล่อยออกไปเนาะ แล้วพอโดนบอสตีแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วครับ Companion เนี่ย ก็เลยไม่ได้สำคัญมากนะ ส่วนใหญ่สำคัญที่การ์ดเวทของเราครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันในเกมเลยนะ ซึ่งขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนว่าผมก็ซุนๆมั่วๆไปนะ ผ่านมาได้ครับ ถ้าเล่นผิดพลาดตรงไหนหรือว่าเล่นไม่ดียังไงก็ไม่ต้องคอมเมนต์ว่ากันนะ อ่า ผมก็แค่เอามาทำให้ดูเป็นแนวทางครับ ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะ บอกไว้ตรงนี้ก่อนเลย แล้วผมก็เล่นหลายรอบด้วยนะ อ่า เป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันครับ อ่าครับ ก็ A plus เนาะ A บวกครับ ระดับยากสุดของ เอ่อ การสอบเนาะ เจอกับความกลัวของตัวเองครับ บล็อกกัด เป็นบาซิลิสแมงมุมแล้วก็ ไอ ชื่ออะไรนะ werewolf เสมอนะ มันเรียงมาครับ อ่า เราได้ Whiz Bang สี่ mana แล้วครับ โอเคถอยมาด้วยนะ ก็ชุบเพื่อนไปครับ แบงสี่ mana สองใบครับ นี่ เราใช้การ์ดก๊อปนะ แล้วพอการ์ดก๊อปบวกกับเฮอร์มานี่มันก็เลยลดไปอีกครึ่งหนึ่งนะ โนบอกแรงๆครับไกลๆนะ อ้าวทำไมเรากดชุบไม่ได้ โอเคครับ โอ้ยวงมันก็ไม่ตรงกับ ไม่ตรงกับที่มันแจ้งเนาะ ครับ ที่ผมมองผมคิดว่าไม่โดนแล้วนะ มันก็ยังโดนครับ ลุกมาแล้วเราก็ถอยมาด้วยนะ ชุบให้เพื่อนแทงเราก็ถอยมาด้วยครับ ความมันติอันนี้น่าจะตายพอดีหรือเปล่า ถ้าไม่ตายก็สโนว์บอลซ้ำน่าจะตายนะครับ ปรับโอเค ผ่านตัวแรกไปแล้วนะ มาครับตัวที่สองครับ แมงมุมออโคแมนทูล่านะ เราก็ถอยมาเหมือนเดิม
What do you now you
แต่ผมอยากให้แก้ไอ้นี่มากเลยอ่ะอยากให้แก้ map มากเลยอะ map แม่งมองยากมากครับ คือบางทีตายตายเนี่ยตายเพราะ map นะ โอเค ครับ เราเตรียมตัวชุบเพื่อนเลยนะ มีแบงค์สองใบครับ เอาเอาความแมนตินะ โอเคเราหลบมาครับชุบเพื่อนนะ ก็เดินถอยมาด้วยครับชุบเพื่อนเราก็เดินถอยชุบเพื่อนเราก็เดินถอยนะ เฮ้ยทำไมรถเลือดเราลดหัวภาพขนาดนั้นล่ะ โอเคบอสตัวนี้น่าจะตายแล้วนะ โอ้ยโอ้ยเดินเอ้า มันไม่เดินหลบให้ผมครับเมื่อกี้ผมคลิกแล้วนะ โอ้โห ไม่ไหวครับ ผมว่าตัวที่สามไม่น่าไหวนะเลือดเหลือแค่นี้ ไม่ต่างจากตายไปแล้วเลยครับ
Really, just another exam.
อ้าวผมกดผิด เรียบร้อย ยิงมันใช้คู่กับวิดแบงมันดีสุดนะ แล้วทำไมบอสมาตีเราล่ะ
Oh, this isn't what the book said.
อ๋อ ไอวี่ชุบเรา ชุบไม่ทัน ชุบไม่ทัน ชุบทันไหม ชุบทันด้วย ไม่น่า เชื่อ
The Witch Snowball. Oppugno.
เราชุบเพื่อนมาแทงครับ
Oppugno.
อันนี้ผมใช้การ์ดมั่วแล้วนะ
Whizbang.
เดินวนชุบเพื่อนอย่างเดียวครับ เดินมั่วด้วย หมดหมดแล้ว
Aguamenti.
เฮ้ย แต่ระหว่างเอาความเมนติชุบเพื่อนไม่ได้นะ
Oppugno.
งั้นเอาความเมนติเรายกเลิกเองนะครับ
Oppugno.
ชนะแล้วครับ เอาเอาความเมนติไม่ถึง เอ้ยไม่ใช่ ไอเอาพกโนไม่ถึง อ่าในที่สุดก็ผ่านครับ โชคดีที่ไอวี่ชุบทันนะ ก็ซุนๆไปหน่อยครับ ก็อาจจะไม่ได้ perfect มากเนาะ แต่ว่านั่นแหละครับ มันก็ค่อนข้างยากเนาะ ก็เน้นทำ damage ให้เร็วครับ อ่า ก็การ์ดที่สำคัญก็อาจจะมีวิดแบง มีการ์ดก๊อปวิดแบงเนาะ เพราะว่าสองใบนี้เนี่ยทำ damage ได้แรงมากครับ แล้วก็เอาความเมนตินะ ที่เหลือก็ใส่พวกการ์ด mana น้อยๆที่ทำ damage ได้แรงๆมาก็ได้ครับ อ่า อาจจะลองเล่นตามผมดูก็ได้นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสอบที่ผ่านมานะ ผมก็ซุนๆเอาชนะมาได้ตอนบอสตัวสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างลนเลยนะ คิดว่าจะตายแล้วครับ คิดว่าจะแพ้แล้วนะ แต่ไอวี่ดันชุบมาทันครับ โอ้โห ก็มาสแปมการ์ดมั่วไปหมดเลย ไม่ได้สนใจ combo วิสแบงคู่กับการ์ดก๊อปอะไรเลยเนาะ เพราะว่า คิดว่าแค่ว่าเฮ้ยเราทำ damage รัวๆไปเลยดีกว่านะไม่ต้องรอแล้วครับเผื่อจะชนะขึ้นมาได้แล้วก็ดันชนะขึ้นมาได้พอดีนะ ก็ถือว่าฟลุกก็ได้ ก็ถ้าใครเอาไปเป็นแนวทางก็ลองดูครับ อาจจะ level spell น้อยกว่าผม หรือว่า level เอ่อเลือดน้อยกว่าผม level book น้อยกว่าผมอะไรเงี้ย แต่ว่าก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะ ลองซุนๆดูครับ บางทีอาจจะผ่านมาได้เหมือนผมเนาะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่มีใครเล่นทีเดียวผ่านครับ ก็ต้องเล่นหลายๆทีเนาะ ค่อนข้างจับพอแบบจับทางบอสได้ หรือว่าบางจังหวะมันฟลุกขึ้นมาได้พอดีเนี่ย ก็ผ่านมาได้กันครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เดี๋ยวผมจะไปตอบครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วย แล้วก็จะเป็นคลิปอะไรต่อไปรอดูนะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ